สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขับเคลื่อนกลยุทธ์อุตสาหกรรมบริการ จัดทำโครงการ SME ปรับตัวรับมือ VUCA World ภาคบริการ หนุน SME ฝ่าวิกฤต โดยนวัตกรรมการให้บริการ พร้อมรับมือทุกความผันผวนของสถานการณ์ นายวชิระแก้วก่อผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานรักษาการแทนในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว เปิดเผยว่า สสว เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME เมื่อเกิดสภาวะการต่างๆ ที่ส่งผลต่อธุรกิจจากปัจจัยต่างๆทำให้ผู้ประกอบการ SME ต้องเผชิญกับสถานการณ์ VUCA World จึงเกิดเป็นโครงการ SME ปรับตัวรับมือ VUCA World ภาคบริการ เพื่อสนับสนุนธุรกิจ SME ในภาคการบริการที่เป็นภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ซึ่งครั้งนี้ สสว ได้ผนึกกำลังกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ผ่านการเปิดโอกาสในการขยายศักยภาพ ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ได้เข้าร่วมอบรมและพัฒนาแผนธุรกิจตามบริบทของการแข่งขัน และสภาพเศรษฐกิจของภาคธุรกิจบริการภายใต้สถานการณ์ VUCA World เพื่อยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการภายใต้รูปแบบ VUCA Proactive โดยมุ่งหวังให้ผู้ประกอบการ SME สามารถประกอบธุรกิจอย่างเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลงผ่านกิจกรรมสร้างเครือข่าย Networking สนับสนุนให้ผู้ประกอบการในโครงการ ได้รู้จักกันเพื่อเชื่อมโยงเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพ และขยายโอกาสในการพัฒนาธุรกิจหลังจากนี้ไป โดยผู้เข้าโครงการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด นับว่าเป็นโครงการดีๆจากทางสสว และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่จะช่วยผลักดันให้ผู้ประกอบการ SME ไทย ฝ่าวิกฤต VUCA World นี้ไปให้ได้สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของโครงการได้ที่ Facebook SME VUCA World จากนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคม 2565